แต่แต่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ นะคะวันนี้PEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React วงจาก Big Hit Entertainment นะคะสำหรับ Big Hit Entertainment ในรอบนี้นะคะก็คือ BTS นั่นเองสำหรับอัลบั้ม B นะคะก็คืออัลบั้มนี้ก็คือแบบ ทุกคนทำเองแม่ เพราะว่าแบบ ศิลปินทั้งเจ็ดของเราอะ เป็นคนทำเองนะ ทั้งหมดเลยถ่ายทำตัดต่อ costume ท่าเต้น เมโลดี้เพลงอะไรพวกเนี้ย ทำเองจ้าเออเลิศคือ เอ็ม วี นี้ก็คือเป็นเอ้ย อัลบั้มนี้ก็คือเป็น แบบ เครดิตบางทันเลยแบบบางทันโดยเฉพาะอ่ะเหมือนบางทันคือไม่ก็มีคนอื่นอ่ะมาช่วยด้วยแหละคือแต่ โดยหลักๆบางทันเป็นคนทำ เอ็ม วี นะคะก็คือแบบ ก็คือ แค่ ดีดีแน่ๆนะคะถ้างั้นเราไปดู Life Go On จาก BTS ได้เลย Let's go
Like an echo in the forest 하루가 돌아오겠지 아무 일도 없던 듯이 Yeah, life goes on. Like an arrow in the blue sky 또 하루 또 날아가지 On my pillow, on my table Yeah, life goes on like this again. I remember, oh, yeah, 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 yeah. I remember.
Life Go On จาก BTS นะคะก็คือแบบ เออทุกคนทำเองอ่ะ นะก็คือแบบ ต่าง ทุกคนมีฝ่ายของตัวเองในการทำแบบอัลบั้มอันเนี้ยก็คือแบบทุกคนมีหน้าที่หมดเลย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงนะจ๊ะ ก็คือทุกคนมีหน้าที่ในการทำ เอ็ม วี นี้หมดเลยทุกคนก็คือแบบมีส่วนร่วมนะคะถ้างั้นเราไปดู ถ้าเสียงดังหน่อยนะถ้างั้นเราไปดู Life Go On จาก BTS ได้เลย Let's go เสียงคุ้นเคยนะคะ สำหรับค่ายนี้ ทืดอ่า แทยอง หล่อมากเลยอะ แทยองขับรถ โอ้ยเสียงจงกุ๊ก ดีมาก อยากกินดังๆ โอ้กี่เทคเนี่ยการแปรงฟันรอบเนี้ย มันอยู่อ๋ออยู่หอเดียวกัน อืม เป่าฝุ่น เฮ้ยมีความเป็นแบบครอบครัว พี่จินอ่ะ ใจอายุสามสิบจริงจริงปะวะ พี่จินอ่ะคือแบบน่ารักมาก เสียงแทอ่ะ ดีมากโอ้ยแล้วดูเบ้าดิเบ้าดีมากเบ้าพระเจ้าประทาน โอ้ยดูดิ ยุนเก้พี่จิน พี่จินแทยอง คือมันดีมากเลยอ่ะ อืม เออมีการถ่ายใช้ฟิลเตอร์ด้วยเออ โอ้ยหล่อมาก โอ้ยดูแทยองดิดูพี่กิโอ้ย น่ารักมากดูโอ วิกิ ตอนนี้พี่กิเพิ่งผ่าตัดไหล่ไปนะคะก็คือเป็นกำลังใจให้ ตอนแรกฉันนึกว่าพี่กิเป็นอะไรมาก พี่กิสู้ๆค่ะโอ้แจโฮปหล่อมาก พักหลังแจโฮปคือแบบ คือแบบป๊อปมากพักหลังเนี่ยแจโฮปคือหล่อหล่อมากหล่อมากไม่ได้ยอง <laughs> นี่ไงสนามกีฬาเนี้ยที่ที่ บี ที เอส จะได้แบบแบบไปแสดงอ่ะ คือหันไปมองแล้วแบบ ถ้าไม่มีโควิดเราคงจะได้เจอกัน พี่จินหล่อมากเลย บน stage เพราะฉันนั้นฉันฉันเห็นมันผ่านมาว่าแบบเออ บงตรงนั้นน่ะถ้าเป็นอาร์มี่มันจะดีมากคือแบบ น้ำตาแตก คือคือมันควรเป็นอาร์มี่ที่แบบได้อยู่ใน เอ็ม วี อ่ะ พอโควิด อุ้ยแทยองเรามาก <laughs> ปรับมูดไวนะเนี่ย ถ้าไม่มีโควิดอ่ะ อาร์มี่คงจะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วโบกบง มันดีมากเลยอ่ะ มันเป็นเพลงที่มันแบบ ในความรู้สึกอะยังไม่รู้คำแปลมันรู้สึกว่ามันสื่อถึงอาร์มี่ แล้ว Life on Go ก็คือชีวิตต้องเดินต่อไป เออแม้แม้โควิดจะพรากเราแต่เราแบบ เรายังเจอกันได้ นะเรายังเจอกันในฝัน เจอกันในคอนออนไลน์นะเออ แต่แบบ ตรงนั้นน่ะถ้าไม่มีโควิดอ่ะ เป็นอาร์มี่นั่งแบบ แม่ มันเป็นอาร์มี่แล้วตรงนั้นน่ะความจริงอ่ะ แต่เพราะโควิดไง เออแล้วสนามกีฬาที่แบบ อันนั้นคือวางแผนไว้ว่าว่าจะจัดคอน แล้วแบบ ล่มเพราะโควิดอืม มันเป็นเพลงที่สื่อถึงอาร์มี่คือแบบ แต่ฉันรู้สึก airtime แทยองมันเยอะแปลกๆคุณคิดเหมือนฉันไหมคะ เรามาดู คนผลิตกันดีกว่า โอเค director ค่ะ จอนจงกุก ไม่ ship ค่ะไม่ ship เลยนะคะสำหรับอันจุดๆนี้เนี่ยนะไม่ ship เลยนะคะ นะคะก็คือแบบ airtime แทยองเยอะนะ airtime คนอื่นก็เยอะเหมือนกันนะแต่แทยองรู้สึกว่าเยอะมาก <laughs> นะคะสำหรับช่องทางการติดตามของ BTS ค่ะจะใส่ไว้ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามของอัลบั้มนี้ด้วยนะคะก็คือล่าสุดอ่ะอันนี้ก็คือ อัดหลังวันที่แบบ ง่ายๆคืออัดวันที่ยี่สิบห้าค่ะ นะคะอัดวันที่ยี่สิบห้าก็คือวันนี้ก็คือเมื่อวานนะ BTS ได้ มีชื่อเข้าชิง เข้าชิงบิลบอร์ด
อ่านะคะจากในคลิปนะคะ คือเราพูดว่า Billboard แต่ความจริง BTS ได้เข้าชิงแกรมมี่เป็นปีแรกนะคะ ซึ่งปีที่แล้วก็ได้ไปแสดงที่เวทีแกรมมี่ค่ะ
ดีใจกับ BTS ด้วยก็คือมันแบบปีแรกเป็นก้าวก้าวอีกก้าวอีกขั้นหนึ่งของ BTS ที่แบบ จากจุดจุดหนึ่งอ่ะ ปี สองพันสิบสามอ่ะ แบบดีมากนะคะ สำหรับปีนี้ก็เป็นปีที่ดีของ BTS และ Army อีกปีหนึ่งเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม BTS ด้วยนะคะ ตามช่องทางที่เราใส่ไว้ด้านล่างนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง PEACHWINK ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไป stream เพลง Life on Go นะคะ แต่ว่า เพลงที่ บังทันได้เข้าชิงนะคะ คือเพลง Dynamite ซึ่งน้องไดนาไมต์นะคะก็พูดไม่จบสักทีนะ ขอโทษ สำหรับน้องไดนะคะมี ร้อยแปดพันเก้าเวอร์ชัน นะคะ คือแบบ ฟังไม่ไหวแล้วนะคะ มีร้อยแปดพันเก้าเวอร์ชันเลย คือมีเยอะมาก แต่ ฉันรู้สึกว่าเวอร์ชันที่เอาไปเข้าชิงก็คือ เอ็ม วี ตัวแรกเลยค่ะนะเออนะคะสุดท้ายนี้นะคะ พูดอีกแล้วนะคะสุดท้ายนี้นะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง PEACHWINK ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะ บ๊ายบาย